สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าผมถูกเพื่อนที่เชื่อใจหลอกไปค่ะโดยใช้กิฟต์สุ่มกาชาพาพวกพ้องเลเวล 9,999 กลับมาล้างแค้นอันนี้มันชื่อเรื่องหรือว่า teaser หนังวะเนี่ยแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเอาล่ะถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย เริ่มต้นมากันในตอนที่ 1 เดิมนั้นโลกเป็นสถานที่ซึ่งมีเพียงแค่วังวนแห่งความขุ่นมัวเท่านั้น แต่เมื่อท่านเทพธิดาได้มอบแสงสว่างลงมา ทวีปต่างๆก็ได้ก่อตัวถือกำเนิดขึ้น และมีเผ่าพันธุ์ทั้ง9ได้แก่เผ่าพันธุ์มังกร เผ่าเอลฟ์เผ่าคนยักษ์ เผ่าดอฟเผ่าปีศาจ เผ่าดาร์กเอลฟ์เผ่าเซนทอร์ เผ่ามนุษย์สัตว์ และเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดในหนึ่งบรรดา9เผ่าพันธุ์นั่นก็คือพวกเราเผ่ามนุษย์ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่มีนามว่าไหล ซึ่งเขานะครับก็ได้ทำการออกเดินทางจากบ้านเกิด เพื่อจะไปเป็นนักผจญภัยที่เก่งกาจให้ได้ และเป้าหมายที่สำคัญเลยก็คือพระเอกนะครับอยากจะให้ทางด้านครอบครัวของเขาเนี่ยมีฐานะที่ดีขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างสุขสบาย เนื่องจากว่าครอบครัวเขานะครับมีฐานะค่อนข้างจนเลยล่ะ และแล้วเมื่อไลท์เดินทางมาถึงเมืองแห่งนักผจญภัย เขาไม่รอช้าที่ทำการมาลงทะเบียนที่กิลด์เลยนะครับ โดย rank เริ่มต้นของเขานั้นก็คือ F และดูเหมือนว่าในทุกๆคนเนี่ยจะมีความสามารถที่เรียกว่า gift ซึ่งก็เป็นความสามารถติดตัวที่ถือกำเนิดขึ้นมา และความสามารถ gift ของไลท์นั่นก็คือการสุ่มกาชาได้แบบไม่จำกัด แต่ทว่าของต่างๆที่เขาสุ่มออกมานั้น มันกลับมีสภาพที่ค่อนข้างยับเยินหรือว่าเน่าเสียไปหมดเลยล่ะ ตัวเขาเองก็ได้คิดว่าความสามารถนี้เนี่ยมันช่างไร้ประโยชน์ยิ่งนัก ถึงจะสามารถสุ่มได้แบบไม่จำกัด แต่ทว่ามันก็มีแต่ของขยะทั้งนั้น ซึ่งหลังจากที่ไลท์ได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็อยากจะรับภารกิจเพื่อทำงานหาเงิน เพราะในตอนนี้เขาไม่มีตังค์เหลือสักบาท แถมตัวเขานั้นยังอ่านหนังสือไม่ออกอีกด้วย เพราะว่าที่โลกใบนี้เผ่ามนุษย์นั้นช่างอ่อนแอแล้วก็ต่ำต้อยยิ่งนัก แม้แต่สิทธิ์ในการเข้าถึงการศึกษายังไม่มีเลยนะครับ เรียกได้ว่าน้อยคนในเผ่ามนุษย์ที่จะสามารถอ่านออกเขียนได้ และงานเริ่มต้นที่พระเอกของเรารับมาก็คือ งานขนฟืนแล้วก็งานจิปาถะทั่วไป ซึ่งมันก็ได้รับค่าจ้างที่น้อยนิดเป็นอย่างมากเลย แม้แต่ค่าโรงแรมที่จะพักเนี่ยยังแทบจะไม่พอแล้วล่ะนะครับ และในระหว่างที่พระเอกของเรากำลังไปหาที่พักอยู่นั้น มันก็ได้มีพวกเหล่าเผ่ามนุษย์สัตว์ที่ดักรอไถ่ตังทางด้านไลท์อยู่ ซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยเผ่าพันธุ์ที่ต่ำสุดนั้นก็ไม่มีความสามารถอะไร นอกจากต้องโดนรังแกแล้วก็โดนไถ่ตังเงินที่ไลท์หามาได้ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยก็ได้ถูกไถเอาไปหมดเลยล่ะ แต่แล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีกลุ่มปาร์ตี้หนึ่งที่ใหญ่มากได้เข้ามาช่วยเหลือพระเอกของเรา ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือสาวเอล เธอได้เข้ามาปลอบประโลมพระเอกของเรา ถึงขั้นยอมคุกเข่าเลอะขี้โคลนพระเอกไม่ได้เห็นแบบนั้นครับ เขาได้คิดว่านี่เขาฝันไปหรือเปล่าเนี่ยทางที่เอลน่ะสูงส่งถึงขนาดนั้น แต่กลับเข้ามาสวมกอด แต่เรื่องทั้งหมดนี้น่ะมันไม่ใช่ความฝันหรอกนะ เพราะกลุ่มเผ่าพันธุ์เหล่านี้ได้เรียกตนเองว่าเผ่าพันธุ์ชุมนุม พวกเขาถูกแต่งตั้งมาจากผู้ที่สูงส่ง และเพื่อที่จะสร้างโลกที่เท่าเทียมไม่มีการแบ่งแยก ทุกคนนะครับก็ทำการแนะนำตัว อีกทั้งเมื่อดู status ของแต่ละคนนะครับก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยล่ะ พอมีเลเวลเฉลี่ยกันประมาณ 400-500 กันเลย และทุกคนนะครับก็ได้ทำการชวนพระเอกของเรานั้นเข้ามายังชุมนุมเผ่าพันธุ์ แต่มันทะแม่งทะแม่งยังไงไม่รู้ เพราะว่านี่มันค่อนข้างจะสวยหรูเลยล่ะ ถ้ามองในความเป็นจริงแล้ว และหลังจากนั้นครับภาพเนี่ยก็ตามไปที่ dungeon ซึ่งในตอนนี้เองนะครับทางด้านกลุ่มชุมนุมเผ่าพันธุ์เนี่ยก็ทำการมาลง dungeon กัน และแน่นอนครับว่าพระเอกของเราเนี่ยมันก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย มีแต่ทุกคนที่คอยปกป้องเขาเอาง่ายๆไอ้ไลท์พระเอกของเราในตอนนี้เนี่ยมันเป็นได้แค่พวกตัวแบกของเท่านั้น และผมบอกเลยนะครับว่าปาร์ตี้กลุ่มนี้เนี่ยแม่งสาวเอลแล้วก็สาว Dark Elf แม่งโคตรสระบึ้มเลยล่ะเรียกได้ว่าเป็นที่เด็ดของปาร์ตี้นี้เลยก็ว่าได้ และดูเหมือนว่าสาวเอลเนี่ยจะเป็นห่วงพระเอกของเราเป็นอย่างมากเลยนะคอยถามอาการแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่กลัวพระเอกของเราเนี่ยบาดเจ็บ ซึ่งทุกคนนะครับก็ได้ต่างแซวไปเลยแหละว่านี่เธอเนี่ยแอบชอบไลท์หรือเปล่าเนี่ยแน่นอนครับว่าหน้าของเธอเนี่ยมันก็แดงเป็นอย่างมากเลยแถมยังมีอาการเขินอีกด้วยหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยมันจะได้ของดีซะแล้วและในตอนนี้นะครับก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะเดินทางเข้าไปยังส่วนลึกทุกคนก็ได้บอกนะครับว่ายังต้องเดินทางอีกไกลยังไงก็พักกันก่อนเถอะโดยพระเอกของเราในตอนนี้นะครับเขาก็มีหน้าที่ชงชาให้กับทุกคนเอาง่ายๆคือทำเหี้ยส้นตีนอะไรไม่ได้แล้ว จนต้องมานั่งชงชาแทน แต่ในระหว่างที่ไลท์กำลังจะชงชาอยู่นั้น ทุกคนก็ได้มองเขาด้วยสายตาแปลกๆและก็ได้บอกกับพระเอกของเราไปว่านายน่ะออกไปจากปาร์ตี้นี้ซะไลท์ไม่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับงงเลยล่ะนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ไล่กูออกปาร์ตี้เฉยและทุกๆคนนะครับก็ได้ขับไล่แล้วก็ด่าพระเอกของเรา ซึ่งดูเหมือนว่านี่มันจะหน้ามือหลังตีนเลยล่ะ ขนาดแม่สาวเอลที่แสนดีกับเขามาก่อนหน้านี้ยังทำหน้าขยะแขยง และก็ทำหน้าตาเกลียดชังเขาสุดๆ ทุกคนต่างบอกว่าไอ้ไลท์เนี่ยแม่งโคตรขยะเลยล่ะ แกน่ะรีบออกไปซะไอ้เจ้าตัวถ่วงพระเอกกูนี่แม่งงงใหญ่เลยล่ะว่าที่ผ่านมาพวกแกจะแสร้งทำเป็นคนดีกับฉันทำไมกันเนี่ยและเหตุผลนั่นก็คือ ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกนี้นะครับมันจะมีผู้คอยสั่งการสูงสุด ซึ่งก็ได้ส่งมาตรวจสอบทางด้านพระเอกของเราว่าเขานั้นมีความสามารถในการเป็น master ของเผ่ามนุษย์ได้หรือเปล่า แต่มันก็แน่อยู่แล้วว่าพระเอกของเรามันไม่ใช่พอดูเหมือนว่ามันจะไร้ประโยชน์ไปอย่างมากเลยล่ะ ซึ่งก็เป็นสำหรับมุมมองของพวกนี้แหละนะ เมื่อพวกมันเห็นแล้วว่าพระเอกของเราเนี่ยมันไร้ประโยชน์จริงๆ ก็เลยกะจะกำจัดทิ้งซะงั้น และดูเหมือนว่าอีเอลเนี่ยมันก็กะจะแต่งงานกับพระเอกของเรานั่นแหละ เพื่อที่จะรับสายเลือดที่แข็งแกร่ง แต่ที่ไหนได้นี่แกมันเป็นขยะจริงๆเลยนะ แค่คิดว่าจะแต่งงานกับเผ่าพันธุ์ที่ชั้นต่ำแบบนี้ ฉันก็ไม่ไหวแล้วล่ะ ซึ่งหลังจากพูดพร่ำทำเพลงกันมามากพอแล้ว พวกมันจึงได้เริ่มทำการกำจัดพระเอกของเราทิ้งซะคือพวกมันก็ทำการไล่ขย้ำพระเอกของเราเหมือนกับของเล่นเลยล่ะและในตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากตาย และก็อยากจะมีชีวิตรอดต่อไป ไม่ว่าจะขอร้องแค่ไหนเนี่ยพวกนี้มันก็ไม่ยอมปล่อยไปเลย แต่ในจังหวะที่ไลท์กำลังคลานเพื่อเอาชีวิตรอด มือของเขาเนี่ยก็ได้ไปโดนกับทางด้านกับดักเคลื่อนย้าย ซึ่งมันก็เป็นกับดักที่อยู่ใน dungeon ภายในเสี้ยววิที่เขากำลังจะโดนกำจัด เขาก็ทำการวาร์ปมาที่ส่วนลึกสุดของ dungeon แห่งนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะรอดชีวิตแบบหวุดหวิดก็ตามทีเถอะ แต่ว่าเมื่ออยู่ใน dungeon แห่งนี้แล้วล่ะก็ มันก็ชิบหายแล้วล่ะ พอลำพังตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้วนะครับไลก็ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายคิดถึงทางด้านครอบครัว แต่อีกใจหนึ่งเองเนี่ยเขาก็รู้สึกแค้นเป็นอย่างมากเลยล่ะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะต้องไม่ตายดีอย่างแน่นอน เพราะงั้นฉันจะต้องแก้แค้นพวกแกให้ได้ และฉันจะไม่มีทางมาตายตรงนี้หรอก แต่ในจังหวะนั้นเองครับ มันก็ได้มีหมานรกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแม่งโผล่มา ซึ่งมันก็มีเลเวลถึง 1,000 กันเลยทีเดียว บอกเลยนะครับว่าแม่งโคตรโห ดสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยสลับไลท์แล้วมันก็โคตรจะชิบหายเลยล่ะนะครับแถมโอกาสรอดเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้วพอสิ่งที่เขามีในตอนนี้เนี่ยมันก็มีเพียงแค่กิฟกาชาไร้ขีดจำกัดเท่านั้นซึ่งสำหรับเขาแล้วนั้นมันไร้ประโยชน์เป็นอย่างมากเลยแต่ทว่าเขาเนี่ยจะต้องลองแล้วล่ะทางด้านไลท์เนี่ยก็ทำการใช้ skill กิฟกาชาไร้ขีดจำกัดออกมาแถมยังกดกาชารัวๆและก็สุ่มไปแบบตุ้มทีเดียวเอาละมึงแม่งจะเกลือหรือเปล่าเหอะแต่ว่าถ้าหากกูมาตายตรงนี้ละก็กูก็จะไม่ได้แก้แค้นไอ้พวกส้นตีนหมานั่นทำให้จู่ๆนะครับกาชาที่พระเอกเราสุ่มเนี่ยมันก็ได้เกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างขึ้นมันกลับมีวงเวทที่ใหญ่และแปลกตาเขามากพอปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยด้วยซ้ำในอีกทางนึงเนี่ยไอ้เจ้า monster หมานรกนี่นะครับมันก็กำลังจะทำการขย้ำพระเอกเราแล้วจู่ๆก็ได้มีเสียงปริศนาและแสงและ skill ต่างๆที่ออกมาซึ่งเสียงนั้นได้พูดขึ้นมาว่านี่แกบังอาจมาทำกับเจ้านายของฉันต่อให้เป็นลูกหมาก็ไม่ปราณีหรอกนะคะและมันก็ได้ปรากฏร่างของหญิงสาวที่แม่งโคตรจะเด็ดเลยล่ะนะครับเธอได้ทำการโจมตีไอ้หมานรกนี่คือโจมตีทีเดียวเนี่ยหมาแม่งแหลกสลายเลยล่ะเมื่อจัดการเสร็จครับเธอก็ได้มานั่งคุกเข่าต่อหน้าทางด้านไหลแถมยังทำหน้าเป็นห่วงเขาอีกด้วยและไม่เพียงแต่เท่านั้นเธอยังทำการรักษาไหลที่มีบาดแผลเจ็บหนักพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าต้องขออภัยด้วยค่ะดิฉันไม่สามารถทนเห็นใบหน้าอันงดงามและผิวพรรณดังอัญมณีของนายท่านบาดเจ็บได้และทั้งคู่นะครับก็ทำการแนะนำตัวกันดูเหมือนว่าเธอคนนี้เนี่ยจะเป็น maid ที่มีชื่อว่าเมย์นั่นเองนะครับและต่อจากนี้เองนั้นเธอจะทำการรับใช้ทางด้านพระเอกของเราพระเอกกูเนี่ยถึงกับงงเลยล่ะว่านี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆกูก็ได้ maid สุดแกร่งเฉยน้องเมย์เนี่ยก็ได้บอกไปนะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยเธอจะจงรักภักดียอมตายยอมแลกชีวิตเพื่อพระเอกของเราเลยล่ะและแน่นอนครับว่าเลเวลของเธอเนี่ยก็คือ 9,999 ซึ่งเป็นเลเวลที่เหนือกฎเกณฑ์เลยล่ะและสาเหตุที่เธอออกมาได้นั้นเธอก็ได้บอกไปนะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยมาได้ทำการสุ่มกาชาและดึงตัวเธอออกมาจากกาชาไร้ขีดจำกัดซึ่งก็เป็นความสามารถกิฟทางด้านพระเอกของเรานั่นแหละบอกเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยพระเอกของเราไม่เกลือแถมยังได้ของดีที่มี rate ต่ำอีกด้วยการ์ดที่พระเอกของเรามันสุ่มมาได้เนี่ยอยู่ในระดับ super ultra rare card เลยนะครับบอกเลยว่าแม่งโคตรสุดและถึงทางด้านไลท์มันจะได้ยินแบบนั้นก็เถอะมันก็ยังงงอยู่นะครับว่าไอ้กิฟกาชาของกูเนี่ยมันเกลือมาโดยตลอดมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงเนี่ยแถมกิฟกูเนี่ยมันโคตรไร้ประโยชน์เลยล่ะทางด้านน้องเมย์เนี่ยก็ยอมรับไม่ได้นะครับเธอจึงได้บอกไปว่ากิฟพระเอกของเราเนี่ยมันสุดยอดไปเลยล่ะเพราะงั้นดิฉันขออนุญาตตรวจสอบได้ไหมคะเพราะดูเหมือนว่าเธอจะมีความสามารถโดยเฉพาะในการตรวจสอบและวิเคราะห์เมื่อทางด้านน้องเมย์ได้ทำการตรวจสอบน้องก็ได้เห็นความสามารถที่โคตรจะเก่งกาจในตัวพระเอกของเราที่แอบแฝงอยู่ซึ่งเพียงแต่ต้องรอวันตื่นเท่านั้นอีกทางน้องเมย์ยังพูดขึ้นมาอีกว่าถ้าไม่มีเลเวลระดับเดียวกันกับเธอแล้วล่ะก็จะไม่สามารถตรวจสอบอย่างละเอียดได้และน้องนะครับยังอธิบายอีกว่าไอ้ที่เห็นพระเอกของเราเนี่ยมันสุ่มกาชาได้เกลือมันเป็นเพราะพลังเวทรอบตัวนั้นมันค่อนข้างต่ำแต่ถ้าเป็น dungeon ที่มีความลึกลงไปยิ่งขึ้นแล้วล่ะก็ รอบๆก็จะมีทางด้านมานาและเวทมนต์ที่เข้มข้นทำให้ยิ่งสุ่มกาชาแล้วนั้น ยิ่งมีโอกาสและดวงดีมากยิ่งขึ้น และน้องยังบอก rate กาชาอีกด้วยนะครับแถมยังมีระดับที่เหนือกว่าน้องอีกด้วยนั่นก็คือ EX หรือ EXA นั่นเองนะครับและพูดไปพูดมาน้องก็เข้าใจผิดนะครับว่าทางด้านเพจเราเนี่ยมันมายังชั้นล่างสุดของ dungeon เพียงลำพัง เพื่อที่จะมาอัญเชิญตัวน้อง แต่ที่ไหนได้ครับไอไลท์เนี่ยมันก็ได้บอกไปว่ามันไม่ใช่หรอกนะ ฉันน่ะถูกเคลื่อนย้ายมาโดยบังเอิญ แต่ก่อนหน้านั้นฉันถูกหักหลังจากปาร์ตี้ที่ฉันเชื่อใจเป็นอย่างมากเลย มันช่างเจ็บปวดและแค้นเป็นอย่างมากเลยล่ะ ไอไลท์นะครับมันก็ร้องไห้ตามภาษาเด็กน้อย ซึ่งเมื่อทางด้านน้องเมย์ได้ยินแบบนั้นเนี่ยน้องก็ทำการโอบกอดพระเอกของเราพร้อมก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องจะจัดการให้เอง ไม่ว่ามันจะเป็นใครน้องจะทำการหักคอทิ้งให้หมดซะซึ่งพระเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ต้องมาเกี่ยวข้องหรอกนะ เพราะฉันน่ะจะทำการแก้แค้นด้วยตนเอง น้องเมย์ก็ได้บอกไปนะครับว่ายังไงน้องเนี่ยจะทำการ support พระเอกของเราอย่างเต็มที่เลยล่ะ เพราะชีวิตพระเอกของเราเนี่ยก็คือชีวิตของน้อง และแล้วหลังจากนั้นทางด้านไลท์ก็ทำการหมุนกาชาไร้ขีดจำกัดที่นรกอีกครั้ง คือเอาง่ายพระเอกมันรู้ trick แล้วล่ะในตอนนี้ ว่าแม่งหมุนเท่าไหร่แม่งก็ไม่เกลือแน่นอนนาก้นบึ้งแห่งดินแดนอันมืดมิดได้ถูกชโลมไปด้วยแสง ต่อจากนี้ไปเรื่องราวการล้างแค้นของฉันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะ คือกาชาที่พระเอกของเราหมุนรอบนี้เนี่ยแม่งได้ของดีแน่นอน ผมเนี่ยอยากรู้เลยนะครับว่าแม่งจะได้อะไร และแล้วก็ได้จบตอนที่ 1 เปิดเรื่องมาในตอนที่2นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่าแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย แต่เดี๋ยวผมจะสรุปตอนนี้เป็นเนื้อเนื้อให้แล้วกันนะครับเพราะผมบอกเลยนะครับว่าเนื้อหาสาระในตอนนี้มันแทบไม่มีเลยนะ โดยในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องราว 3 ปี หลังจากที่พระเอกเราเนี่ยได้อัญเชิญน้องเมย์ออกมา ซึ่งในตอนนี้เองนะครับพระเอกเรามันก็ได้สร้างอาณาจักรออกมาแบบใหญ่โตมากๆเลยล่ะ และก็ได้มีพวกข้ารับใช้ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเหล่าภูตนั่นเองนะครับ และในอาณาจักรแห่งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันแทบจะไม่แตกต่างจากโลกมนุษย์เลยด้วยซ้ำซึ่งก็จะมีอะไรต่างๆ ครบครันเลยล่ะ และทางด้านพระเอกเราเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นราชาของที่นี่เลยล่ะนะ และดูเหมือนว่าพระเอกเราเนี่ยจะได้อัญเชิญการ์ดต่างๆนานาออกมาที่แม่งโคตรจะแรงเลยล่ะนะครับ และกองทัพหลักพระเอกเราเนี่ยก็ได้ถูกเรียกว่าโฟนายและคนแรกก็คือน้องอาโอยุกิซึ่งก็ได้รับหน้าที่ให้ไปสำรวจพื้นที่ในนรกและสร้างแผนที่ใหม่ และความสามารถหลักๆของน้องเนี่ยก็เป็น Tamer นั่นเองนะครับ และคนต่อมาเนี่ยก็คือน้องเอลีซึ่งมีความสามารถในด้านเวทมนต์หลักๆเลยล่ะ และเธอได้รับหน้าที่ในการพัฒนามนตราใหม่ๆ เพื่อแผนการของทางด้านไลท์หรือว่าของพระเอกของเรานั่นแหละนะครับในการแก้แค้น ส่วนคนต่อมาเนี่ยก็มีชื่อว่าน้องนาสึนะ โดยน้องคนนี้นะครับก็ได้รับหน้าที่ในการเฝ้ายามในปราสาท เนื่องจากถนัดด้านการต่อสู้ในระยะประชิด และนอกจากความสามารถในการต่อสู้แล้วเนี่ยน้องคนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว secret เลยล่ะ เพราะตัวน้องคนนี้เนี่ยน้องนะครับโคตรจะบื้อแล้วก็บ้องเลยล่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวป่วนหรือตัวชิบหายของตี้นี้กันเลยทีเดียว และคนต่อมานะครับก็คือแจ็ค ซึ่งดูเหมือนว่าคนนี้เนี่ยจะคอยฝึกให้กับพระเอกของเรานะครับเกี่ยวกับด้านการต่อสู้ระยะประชิดแล้วก็มือเปล่า แน่นอนครับว่าแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยล่ะ และเมื่อทั้งสองคนซัดกันเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแม่งโคตรตึง เอาง่ายครับพระเอกของเราหรือว่าไลท์ในตอนนี้เนี่ยฝีมือการต่อสู้และก็อะไรต่างๆของเขานั้นเรียกได้ว่าแม่งโคตรโหดเลยล่ะและแล้วเมื่อทั้งคู่ได้ทำการฝึกเสร็จเรียบร้อยก็ทำการมาอาบน้ำด้วยกันซึ่งทั้งคู่นะครับก็ได้มาคุยกันเลยล่ะทางด้านแจ็คนั้นก็ได้บอกไปว่าพระเอกของเราในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มควบคุมร่างกายและก็พละกำลังได้ดีแล้วล่ะเพราะในนรกแห่งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเทียบเคียงพระเอกของเราได้แล้วส่วนบนพื้นโลกเนี่ยคงจะมีน้อยเท่านั้นแหละแต่ทว่าก็ยังประมาทไม่ได้เลยนะทางไลท์เองนั้นเขาก็จะรู้ตัวดีเลยล่ะว่าข้างบนน่ะเขาก็ไม่ประมาทหรอกเพราะก็ไม่รู้เช่นกันว่าจะมีใครที่แข็งแกร่งกว่าเขาไหมและเพื่อที่เขาเนี่ยจะต้องล้างแค้นพวกนั้นให้ได้และแล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ทางด้านพวกเราน้องเมดซึ่งในตอนนี้นะคะพวกเธอก็ได้ถูกเรียกตัวจากทางด้านน้องเมย์ซึ่งก็เรียกได้ว่าน้องเมย์เนี่ยเป็นทางด้านหัวหน้า maid ใหญ่เลยก็ว่าได้ซึ่งสาเหตุที่น้องเมย์เนี่ยเรียกทางด้าน maid คนอื่นๆมานั้นก็เป็นเพราะว่าทางด้าน maid คนอื่นๆนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเล็งพระเอกเราเป็นอย่างมากเลยล่ะเพราะพวกเธอเองเนี่ยก็อยากจะปฏิบัติกับพระเอกเราเป็นการส่วนตัวเช่นกันแต่ทว่าน้องเมย์เนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าคนที่จะดูแลพระเอกเราน่ะก็คือเธอยังไงล่ะและดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยน้องเมย์นะครับก็จะให้ทางด้าน maid คนอื่นๆนั้นไปทำการ up level จนถึงเลเวล500กันเลยทีเดียวบอกเลยนะครับว่า maid แต่ละคนเนี่ยแม่งโหดชิบหายและดูเหมือนว่าทางด้านน้องเมย์เองเนี่ยก็จะต้องไปทำธุระให้กับพระเอกเรานะครับทำให้ในรอบนี้เนี่ยเธอจะปล่อยทางด้าน maid คนอื่นๆไปซะก่อนและแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปทางด้านน้องนัสึนะและก็น้องเอลี่นะครับดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะบังเอิญเจอกันและเมื่อคู่นี้เจอกันทีไรนะครับบอกเลยว่าแม่งจะต้องตีกันแง่ๆซึ่งต้นเหตุก็มาจากการแย่งพระเอกเรานั่นแหละนะดูเหมือนว่าพระเอกเราเนี่ยมันจะเนื้อหอมจริงๆแต่ถึงจะตีกันยังไงนะคะสุดท้ายสองคนนี้ก็สนิทกันอยู่ดีแหละนะเพราะต่างฝ่ายก็ต่างอยากจะช่วยเหลือกันและกันและภาพก็ตัดไปยังด้านเหล่าน้อง maid ซึ่งในตอนนี้นะคะพวกเธอนั้นก็กำลังทำการนินทาน้องเมย์อยู่เลยล่ะซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะว่าน้องเมย์นั้นจะเก็บพระเอกเราไว้คนเดียวและก็ไม่ยอมให้พวกเธอเนี่ยเข้าไปรับใช้พระเอกเราเป็นการส่วนตัวซึ่งพวกน้องเมย์เหล่านี้เนี่ยก็ต่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวล่ะแต่ในจังหวะนั้นเองครับทางด้านน้องเมย์เนี่ยก็ได้แอบฟังอยู่แหละนะและเธอนั้นก็ทำการเปิดประตูเข้าไปผมบอกเลยนะครับว่าชิบหายแล้วล่ะซึ่งทางด้านน้องเมย์เองนะครับก็ทำการเทศนาซะยาวเลยล่ะแถมยังเพิ่มงานโดยการส่งไปทำความสะอาดห้องบัลลังก์แน่นอนครับว่าห้องบัลลังก์พระเอกเราเนี่ยมันโคตรกว้างใหญ่เลยล่ะทำความสะอาดทั้งวันก็ยังไม่เสร็จเลยมั้งเนี่ยแต่เมื่อทำความสะอาดไปได้สักพักนึงครับน้อง maid คนนึงเนี่ยก็ได้ทำบัลลังก์พระเอกเราหักเสียหายไปซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าชิบหายแล้วล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันหักมาก่อนหน้านั้นแล้วเพราะไอ้คนที่มันทำหักเนี่ยก็คือน้องนาซึนะที่กำลังนอนเนียนสบายใจเฉิบอยู่นี่เองแต่คนซวยก็เป็นพวกเหล่าน้อง maid ซะงั้นและแล้วนะครับภาพเนี่ยก็ตัดไปที่วันต่อมาซึ่งในตอนนี้เองนะครับดูเหมือนว่าพระเอกเรานั้นจะทำการดำเนินตามแผนแล้วล่ะโดยเขาก็ทำการรวบรวมปาร์ตี้เพื่อที่เขานะครับจะทำการกลับขึ้นไปแก้แค้นแน่นอนครับว่าพระเอกเราเนี่ยแม่งมาพร้อมกับเหล่าตัวตึงเลยล่ะแต่ละคนเนี่ยแม่งเลเวล 7,000 8,000 9,000 หมดเลยนะครับซึ่งน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็ต่างพร้อมรบกันเลยล่ะแถมยังบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกน้องเนี่ยจะทำการจัดการเองและในจังหวะนั้นเองนะครับมันก็ได้มี monster หมานรกโผล่ออกมาและเพียงแค่พระเอกเรานะครับได้ทำการสบตามันเท่านั้นแหละพระเอกเราถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งมากแล้วในตอนนี้แต่ทว่าเขานั้นก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ดีเพราะว่าความทรงจำเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ได้ไหลกลับมา แต่ในจังหวะนั้นเองครับทางด้านพวกเราน้องๆเนี่ยก็ได้ของขึ้นกันเลยทีเดียวเป็นเพียงแค่หมาน้อยเฝ้านรกเท่านั้นบังอาจมาเสียมารยาทไปซะได้ว่าแล้วเชียวไอ้หมาเผ่านี้เนี่ยต้องทำให้สูญพันธุ์ซะแล้วซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าออร่าพวกน้องนี่แม่งน่ากลัวจะจัดเลยล่ะจนทำให้หมานรกตัวนี้นะครับถึงกับหมอบกันเลยทีเดียวล่ะและไหลเพลของเราเนี่ยก็ถึงกับห้างเพราะเขากลัวว่าไอ้ monster ตัวนี้เนี่ยมันจะสูญพันธุ์ไปและในตอนนี้เองนะครับเพลของเราเนี่ยก็จะเข้าเรื่องหลักแล้วล่ะซึ่งเขาก็ได้บอกกับทุกคนไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาจะขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะกลับไปทำตามแผนหรือว่าการแก้แค้นนั่นแหละนะครับแน่นอนครับว่าพวกเราน้องโฟนายเนี่ยก็เตรียมพร้อมรบเลยล่ะเพราะดูเหมือนว่าทางด้านน้องเมย์เองเนี่ยจะทำการขึ้นไปเตรียมการข้างบนเพื่อเป็นเหยื่อล่อเรียบร้อยแล้วล่ะเอาล่ะเรื่องราวการแก้แค้นและแผนการต่างๆเพจของเรานั้นก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วและภาพเนี่ยก็ตามไปที่ด้านบนตอนนี้นะครับไอ้เจ้ากาลูหรือว่าไอ้เจ้าหมาป่าที่มันข่วนหน้าเพจของเราในตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังทำท่าแอคกิ่งพยองอยู่เหมือนเดิมซึ่งทุกคนนะครับก็ต่างให้ความเคารพมันเป็นอย่างมากเลยล่ะแต่เดี๋ยวมึงเจอพระเอกกูแน่และแล้วก็ได้จบตอนที่2เปิดเรื่องมาในตอนที่3ซึ่งในตอนนี้เองนะครับภาพนี้ก็จะตัดไปทางด้านไอ้เจ้ากาลูและในหมู่บ้านสลัมแห่งนี้ดูเหมือนว่าเจ้ากาลูจะเป็นที่เคารพรักและชื่นชอบของชาวบ้านของที่นี่นะครับเนื่องจากว่ามันกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเผ่าแห่งนี้ซึ่งก็จะเรียกว่าจ่าฝูงนั่นเองนะครับเลยก็บอกเลยว่าไอ้กาลูเนี่ยแม่งโคตรขี้โม้เลยล่ะนะเป็นคนที่หยิ่งยโสและเชื่อมั่นในตนเองเป็นอย่างมากแถมยังเหลี่ยมอีกด้วยนะแถมเหล่าลูกน้องต่างๆของมันก็ต่างประจบประแจใหญ่เลยล่ะในระหว่างที่มันนั้นกำลังสังสรรค์มันก็ได้นึกถึงทางด้านไหลเมื่อ3ปีที่แล้วมันก็เกิดนึกสงสัยละว่าทำไมพวกเบื้องบนของอาณาจักรถึงต้องการให้พวกมันนั้นทำการตรวจสอบทางด้านไหลและเมื่อพบว่าไหลเนี่ยไม่ใช่ master จึงได้บอกให้จัดการทิ้งแต่มันก็คงคิดแหละว่าถ้าหากรู้ไปมากกว่านี้แล้วล่ะก็ตัวมันเองจะซวยเอานะครับและในจังหวะนั้นเองทางด้านน้องเมย์ก็ได้โผล่มาซึ่งน้องในตอนนี้ก็กะจะมาเป็นตัวล่อนั่นแหละน้องได้แต่งเรื่องขึ้นมาว่าตัวน้องเนี่ยกำลังตามหาทางด้านไหลและทางด้านไหลเนี่ยเป็นลูกขุนนางชนชั้นสูงที่ได้หายตัวไปเมื่อ3ปีที่แล้วและตัวน้องนั้นเป็น mage ที่กำลังตามหาอยู่เลยล่ะทางด้านเจ้ากาลูเนี่ยในตอนแรกมันก็ไม่เชื่อหรอกนะเพราะดูยังไงไอ้ไหลเนี่ยมันก็เป็นคนที่จนแล้วก็เป็นพวกยาจกเท่านั้นอีกอย่างพวกเบื้องบนน่ะมันก็ตรวจสอบมันไปที่เรียบร้อยแล้วถ้าตรวจสอบมาไม่ดีพวกมันคงไม่ลงมือทำอะไรหรอกแต่มันก็ได้คิดอีกมุมนึงนะครับถ้าหากไหลเพศคราวมันเป็นลูกขุนนางจริงละก็มันก็กะจะกอบโกยเงินต่างๆเข้าตัวมันเองทางด้านน้องเมย์เองเธอก็ได้ทำการล้อหลอกมันโดยการบอกว่าเธอนั้นตามหามาทั่วเลยล่ะ3ปีที่ผ่านมานี้เธอได้ทำการสืบหาข้อมูลและปาร์ตี้สุดท้ายที่ทางด้านไหลได้เข้าร่วมก็คือปาร์ตี้ที่ถูกเรียกว่าชุมนุมเผ่าพันธุ์และหนึ่งในนั้นก็คือเจ้ากาลูนั่นเองแต่ทว่าน้องเมย์ก็ได้ยินข่าวมาว่าไลนั้นตายที่ dungeon เรียบร้อยแล้วน้องจะอยากขอแค่ให้ทางด้านเจ้าการูเนี่ยพาไปหาที่เกิดเหตุเท่านั้นเพื่อยืนยันการเสียชีวิตของทางด้านไหล และค่าตอบแทนก็คือทองก้อนใหญ่3ก้อนทางด้านเจ้าการูไม่ได้เห็นแบบนั้นครับความโลภมันก็ได้บังตาทันทีเลยล่ะมาได้ทำการตอบตกลงและพูดจาใหญ่โตว่าท่านการูผู้นี้จะเป็นคนนำทางไปเองซึ่งในระหว่างทาง dungeon นะครับทางด้านเจ้าการูมันก็ได้คิดว่ามันนั้นจะทำการเหลี่ยมโดยการเอาเงินทั้งหมดมาและก็พาไปจุดเกิดเหตุเท่านั้นพอเสร็จกิจแล้วเนี่ยมันจะทำการกระชากน้องเมย์และก็สัมปะเฮเลยนะครับซึ่งตัวมันก็จะทนไม่ไหวแล้วล่ะและแล้วเมื่อเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งก็จะเป็นที่ที่ทางด้านไลท์ได้ทำการวาร์ปไปมันได้ทำการกู่เรื่องขึ้นมาว่าในตอนนั้นมี monster โจมตีมาอย่างกระทันหันเป็นจำนวนมากและไลท์ก็ได้บาดเจ็บหนักพวกมันช่วยเหลือไลท์ไม่ทันและในขณะที่ไลท์ที่บาดเจ็บสาหัสหนักเป็นอย่างมากมันก็ได้ไปโดนกับดักวาร์ปเข้าให้และกับดักวาร์ปนี่มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะวาร์ปไปที่ไหนแต่ที่แน่ๆไลท์น่ะน่าจะเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะทางด้านน้องเมย์ที่ยินแบบนั้นน้องก็ทำการแซงและร้องไห้เลยล่ะและทางด้านเจ้าการูนะครับก็ได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยปิดทางเข้าออกเพื่อจะทำการจัดการน้องเมย์ซะที่นี่เลยและก็พาการลุมสัมปะเฮแต่ทว่าน้องเมย์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะคะท่านไหลที่ถูกพวกหาเวนตรายพวกนี้หักหลังถ้าหากดิฉันมาอยู่ข้างกายท่านได้เร็วกว่านี้แล้วล่ะก็ท่านคงจะไม่มีบาดแผลจากธนูและถูกเตะและเต็มไปด้วยเลือดแล้วซึ่งทางด้านน้องเมย์ก็ได้เล่าเหตุการณ์ตรงเป๊ะเลยล่ะทางด้านเจ้าการูไม่ได้สัมผัสความอันตรายมันจะได้ทำการถอยหนีเลยล่ะพร้อมกับถามน้องเมย์ไปว่านี่แกเป็นใครและทำไมถึงรู้เหตุการณ์ทั้งหมดได้นี่ใครส่งแกมากันแน่ในจังหวะนั้นเองครับทางด้านน้องเมย์เนี่ยก็ได้ของขึ้นเลยล่ะฉันน่ะไม่มีใครส่งมาหรอกฉันเป็น mage ของทางท่านไหลอย่าได้มาดูหมิ่นกันเชียวล่ะซึ่งแรงกดดันมหาศาลที่ปล่อยจากน้องเมย์นั้นก็ค่อนข้างรุนแรงและทำให้พวกมันเนี่ยถึงกับกลัวสั่นกันเลยทีเดียวแต่ในจังหวะนั้นเองครับไหลก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับบอกว่าใจเย็นสิเมย์นั่นน่ะเป็นเหยื่อในการแก้แค้นของผมนะไอ้เจ้าการูที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเลยล่ะว่าทำไมไลท์แกถึงยังไม่ตายซึ่งไลท์ก็ได้บอกไปนะครับว่าเขาน่ะก็มาเพื่อแก้แค้นยังไงล่ะเมื่อเจ้าการูดิ้นแบบนั้นมันก็ได้ขับออกมาเลยล่ะนี่แกจะมาสู้กับท่านการูผู้นี้เนี่ยนะผู้ที่มีเลเวลถึง150มนุษย์กระจอกกระจ้อยร่อยแบบแกน่ะมันไม่มีทางอยู่แล้วเป็นเพียงแค่เผ่ามนุษย์แท้ๆบังอาจมาทำอวดดีซะได้นี่พวกแกไปจัดการมันซะแต่ในจังหวะนั้นเองครับทางด้านน้องเมย์ก็ทำการตัดคอทางด้านเจ้าพวกหมาต่างๆที่มันวิ่งใส่ทางด้านพระเอกของเราไอ้พวกที่เหลือไม่ได้เห็นแบบนั้นมันคือกับตกใจเลยล่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทั้งคู่น่ะมันเพียงแค่เผ่ามนุษย์ธรรมดาเท่านั้นนะพวกแกจะต้องใช้ทริคอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนเพราะพวกเผ่ามนุษย์อ่อนแอน่ะมันทำอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอกไอ้เจ้าการูก็ไม่มีทางเชื่อสายตาเด็ดขาดพวกนั้นมันจะต้องใช้ทางด้านไอเทมเวทมนต์อะไรบางอย่างแน่นอนและแล้วนะครับมันเนี่ยก็ทำการพุ่งเข้าไปโจมตีลุมพระเอกของเราเลยล่ะแต่ทว่าทางด้านไลท์เพียงคนเดียวก็สามารถจัดการพวกมันได้หมดเลยล่ะพวกมันก็ถึงกับงงกันเลยทีเดียวว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นไลท์จึงได้พูดขึ้นมาเลยล่ะว่าเป็นอะไรไปล่ะนี่มันจบแล้วงั้นหรอคำพูดเหล่านี้ยิ่งทำให้ไอ้เจ้าการูนั้นถึงกับของขึ้นกันเลยทีเดียวเป็นเพียงแค่มนุษย์แท้ๆมันได้ทำการเอาลูกแก้วเวทมนต์อะไรบางอย่างออกมาพร้อมกับบอกไปว่านี่นะมันจบแล้วล่ะนี่มันคือความสิ้นหวังของพวกแกมันทำการใช้ทางด้านลูกแก้วนั้นซึ่งก็ได้เผยทางด้านเฟนริวที่มีเลเวลกว่า 500 ไลท์ไม่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้บอกไปว่า500เลเวลเองงั้นหรอนี่มันอ่อนแอเกินไปแล้วไอ้เจ้าการูมันก็ไม่ฟังเลยล่ะพร้อมก็บอกว่าถ้าหากแกคลานมาตรงนี้แล้วพูดว่าขอโทษครับท่านการูฉันน่ะอาจจะไว้ชีวิตแกก็ได้แต่กลับกันไลท์ก็ได้บอกไปเหมือนกันว่าถ้าหากนายทำแบบนั้นเหมือนกันละก็ฉันอาจจะไว้ชีวิตนายเหมือนกันนะไอ้การูไม่ได้ยินแบบนั้นมันก็ได้ของขึ้นอีกแล้วล่ะมันได้ทำการสั่งให้เฟนริวเนี่ยทำการโจมตียิงลำแสงไปที่ทางด้านไลท์ซะไลท์ก็ได้ยืนรับ damage แบบตรงๆเลยล่ะแต่ทว่า damage นั้นมันก็ไม่สามารถทำอะไรไลท์ได้เลยทำได้เพียงแค่เอาฝุ่นเนี่ยมาเกาะเสื้อผ้าเขาเท่านั้นไอ้การูไม่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงขั้นกับตกใจเลยล่ะว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นดีมันคือการโจมตีจากเฟนริวเลเวล500เชียวนะและไลท์ก็ได้บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวฉันจะแสดงของจริงให้ดูและไลท์ก็ได้ทำการเอาการ์ดออกมาซึ่งนั่นก็คือการ์ดอัญเชิญเฟนริวที่มีเลเวลถึงกว่า 9,000 และเฟนริวของไลท์เนี่ยแม่งตัวโคตรใหญ่เลยล่ะมันได้ทำการเพียงแค่เป่าลมเล็กๆเท่านั้นไอ้ลมนั้นมันก็ทำการแช่แข็งเฟนริวของไอ้เจ้าการูและก็ทำการแตกสลายไปต่อหน้ามันเลยล่ะไอ้เจ้าการูไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ถึงกับงอก็เลยทีเดียวมันได้เข้าใจถึงความต่างชั้นที่มหาศาลมากเลยล่ะและไม่มีทางเลยที่มันจะสามารถชนะได้และไลท์ก็ได้ทำการตอบกลับไปอีกอย่างหนึ่งว่าเลเวลของเขาในตอนนี้น่ะมันก็คือเลเวล 9,999 ซึ่งก็เป็นเลเวลสูงสุดแล้วล่ะไอ้เจ้าการูไม่ได้เห็นแบบนั้นมันก็ยิ่งกับช็อกเข้าไปใหญ่ว่าไม่มีทางที่ตัวเลขแบบนี้จะมีได้หรอกเพราะมนุษย์น่ะมันไม่เกินเลเวล150หรอกนะไอ้เลเวลเลขแบบนั้นน่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้และก็อีกอย่างถ้าเป็นเด็กมนุษย์ล่ะก็ถ้าผ่านมา3ปีมันก็น่าจะโตขึ้นแล้วนี่แต่ทำไมแกถึงยังเป็นเด็กได้ล่ะไลจึงได้ตอบไปอย่างจริงจังเลยล่ะว่าอ๋อนั่นน่ะมันเป็นผลมาจากกำไลไร้ชรามันได้ทำการหยุดการเติบโตนี้เอาไว้เพื่อที่จะให้พวกแกได้จำใบหน้าของฉันเอาไว้ใบหน้าผู้ที่พวกแกได้ทำการหักหลังและเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจของฉันในการแก้แค้นพวกแกยังไงล่ะไอ้การูไม่ได้ยินแบบนั้นครับมันเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะมันได้คิดในใจว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะต้องถูกฆ่าอย่างแน่นอนและสัญชาตญาณที่มันเชื่อมั่นมาโดยตลอดมันก็ได้ตัดสินใจคุกเข่าขอโทษทางด้านไลท์ไปแล้วก็ขอให้ไลท์เนี่ยไว้ชีวิตมันเถอะนะเพราะว่าสิ่งที่มันทำไปทั้งหมดมันเป็นคำสั่งจากทางด้านอาณาจักรเลยไม่มีทางเลือกมันในตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ลูกหมาตัวน้อยๆเท่านั้นทางด้านไลท์นะครับเขาไม่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้ถามไปว่าแล้วเรื่องที่เกี่ยวกับ master น่ะมันคืออะไรกันแน่พอรู้ว่าผมไม่ใช่ master ก็ได้สั่งให้ฆ่าทำไมกันล่ะตอบความจริงฉันมาซะกาลูซึ่งเจ้าการูก็ได้บอกไปนะครับว่ามันเองเนี่ยก็ไม่รู้เช่นกันเพราะตัวมันนั้นได้รับมาเพียงแค่คำสั่งให้ตามหา master เท่านั้นและพวกเบื้องบนเนี่ยก็ไม่ยอมบอกมันเลยและไลท์ก็ได้ถามพวกลูกน้องเจ้าการูไปนะครับว่ามีใครพอรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมซึ่งลูกน้องของมันนะครับก็ได้โกหกและตอบว่ารู้ทั้งหมดเลยล่ะพอคิดว่าพวกมันเนี่ยคงจะรอดไปได้แต่ทว่าน้องเมย์นั้นก็มี skill ในการตรวจจับว่าใครโกหกซึ่งพวกนี้มันก็โกหกหมดเลยล่ะน้องเมย์ได้ของคืนและจัดการพวกมันทั้งหมดเลยซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เจ้าการูเนี่ยมันกลัวเข้าไปใหญ่และไลท์ก็ได้ถามคำถามสุดท้ายกับเจ้าการูไปว่าแล้วนายคิดว่าถ้าหากเป็นฉันในตอนนี้แล้วล่ะก็จะสามารถต่อสู้กับพวกเหล่าอาณาจักรได้หรือเปล่าใช้สัญชาตญาณที่นายภูมิใจและตอบความจริงมาซะการู ซึ่งไอ้เจ้ากาลูนะครับมันก็ได้พูดอย่างนอบน้อมไปว่าจริงอยู่ที่พวกท่านไร้แข็งแกร่งในช่วงเวลาหนึ่งต้องได้เปรียบมากแน่ๆแต่ทว่าพวกอาณาจักรน่ะมันก็มีของมากมายที่ถูกสั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งให้ตอบตรงๆเลยก็คือถ้าหากต่อสู้ระยะยาวแล้วล่ะก็ไม่น่าไหวแน่นอนเพราะมนุษย์เองน่ะก็มีขีดจำกัด ซึ่งไลท์ก็พอเข้าใจแล้วล่ะนะที่ทางด้านเจ้าการูบอกและในระหว่างพูดนะครับไอ้เจ้าการูเนี่ยมันก็ฉี่ราดเลยล่ะซึ่งมันก็กลัวทางด้านไลท์เป็นอย่างมากเลยล่ะนะเพราะถ้าหากมันตอบผิดใจแล้วล่ะก็ไลท์เนี่ยจะต้องฆ่ามันอย่างแน่นอน ทางด้านไลท์ก็ได้บอกไปว่าเอางี้เรามาเปลี่ยนที่คุยกันเถอะไลท์ได้ทำการใช้การ์ดในการวาร์ปกลับไปที่พระราชวังของเขา ซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่ามันโคตรจะยิ่งใหญ่เลยล่ะและทางด้านเหล่าข้ารับใช้และกองทัพของไลท์ก็ได้ทำการยืนต้อนรับไลท์เป็นแถวเลยล่ะซึ่งก็จะเป็นกองกำลังที่โคตรน่ากลัวเลยและเจ้าการูที่ได้สัมผัสถึงออร่าความกลัวทั้งหมดนี้มันก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยล่ะได้เพียงแค่ตกตะลึงถึงความน่ากลัวอันสุดขีดไลท์ได้ทำการเดินขึ้นไปบัลลังก์พร้อมกับบอกให้ทุกคนนั้นโชว์ status ให้เจ้าการูดูซะซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่าเลเวลแต่ละคนเนี่ยแม่งหลักพันหมดเลยล่ะการูไม่ได้เห็นแบบนั้นครับตัวมันเนี่ยก็ได้สิ้นหวังสุดขีดเลยล่ะนะและก็ได้คิดในใจว่านี่มันคือความพังพินาศชัดๆขนของมันเนี่ยถึงกับร่วงไปโดยปริยายเลยล่ะนะเรียกได้ว่าช็อกแทบตายกันเลยทีเดียวไลท์ก็ได้ถามไอ้เจ้าการูไปอีกล่ะว่านี่นายคิดว่าถ้าเป็นกองทัพของฉันในตอนนี้ทั้งหมดนะยังสามารถจัดการทางด้านพวกเราอาณาจักรได้หรือเปล่า การูนั้นเขาไม่ได้ตอบอะไรเลยล่ะได้เพียงแต่นั่งอึ้งและช็อกไปแล้วล่ะทางด้านไลท์ก็รู้คำตอบแล้วล่ะนะจากสีหน้าท่าทางของไอ้เจ้าการูไอ้เจ้าการูก็ได้บอกไปนะครับว่านี่มันเทพเจ้าอย่างนั้นหรอเมื่อไลท์ได้ยินแบบนั้นไปเขาก็ได้บอกนะครับว่าจะเรียกแบบนั้นก็ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับฉันแหละนะว่าจะเป็นเทพแห่งความดีหรือเทพแห่งความชั่วกันแน่ไอ้การูก็ได้คิดในใจแหละครับว่าโลกใบนี้จะพังพินาศหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเจ้าหมอนี่แหละนะและในตอนนี้เองมันก็ได้เวลาแก้แค้นต่อแล้วล่ะจากนรกสู่พื้นดินและจากความมืดสู่แสงสว่างไลท์ได้ทำการเคลื่อนพลเรียบร้อยแล้วและแล้วก็ได้จบตอนที่ 3สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับและในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ